เราเคยได้ยินคำว่าจิต ได้ยินไหมจิตมโนมีไหมใจมีวิญญาณก็มีใช่ไหมเหมือนหรือต่างกันอย่างไร จะแสดงให้ดูพระศาสดาทรงตรัสแสดงอย่างนี้ พระองค์ทรงแสดงธรรมอันประกอบด้วยเหตุผลนะ พระองค์บอกอย่างนี้ ให้ดูง่ายๆเราเห็นตรงนี้ไหมเห็นแสงสีเขียวไหม เห็น รัศมีบาลีใช้ ตัวสีเขียวเนี่ยใช้คำว่ารัศมีนะ รัศมีเกิดจากอะไรประกายแสงสีเขียวนี่เกิดจากอะไรโยม เกิดจากลำแสงถูกต้องไหม ต้องมีลำแสงใช่ไหม แล้วมาชนกับฉากคือกระดาษนี้ใช่ไหม ถ้าไม่ชนไม่มีใช่ไหมถ้าชนจึงมีจริงไหม การชนเนี่ยเรียกว่าผัสสะหรือสัมผัส นะ ลำแสงจังหวะนี้พระองค์เรียกว่ามโนคือใจ ใจจะมีการโน้มไปเรียกมนสิการ มนะแปลว่าใจสิแปลว่าใครกาลีกาละคือการกระทำ ใจของใครที่มีการกระทำ กระทำอย่างไรกระทำนติการโน้มไป การโน้มไปลักษณะนี้คือภวะ ตัณหา ความอยากในการสร้างภพตัวภพคือตัวฉาก หรือผืนนา อันนี้เป็นพระสูตรที่เปรียบด้วยแสงกับฉาก เพราะอีกอันนึงจะเปรียบด้วยผืนนากับเมล็ดพืชหลักการเดียวกัน เมล็ดพืชปลิวไปตกลงบนผืนนาเหมือนแสงพุ่งไปกระทบฉากอันเดียวกัน นะ ตัวลำแสงพระองค์เรียกใจตัวรัศมีสีเขียวพระองค์เรียกวิญญาณ แปลว่ากิริยาที่รู้แจ้งเมื่อใจกระทบกับธรรมัง จะเกิดการรู้แจ้ง เรียกมโนวิญญาณหรือวิญญาณเฉยๆเรียกได้สองคำนะ มันเป็นกิริยารู้แจ้งของมโน มโนเกิดอาการรู้แจ้งขึ้นเมื่อมีการกระทบชนกัน อยู่ในพระสูตรเรื่องกัปพลีกาลาหารอาหารสี่ พระองค์ถามสาวกว่า ถ้าเรือนหลังหนึ่ง มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก เมื่อแสงแดดสุริเยเนี่ยส่องลงมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้ว รัศมีจะปรากฏที่ไหนสาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้า พระศาสดาบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงย่อมไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้าเห็นนะ แสงก็ไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงปรากฏที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกว่า รัศมีหรือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏอัปปติทิตังวิญญาณัง วิญญาณไม่มีที่ตั้ง พระศาสดาบอกนั่นแหละนะ ถูกต้อง วิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณอาศัยการเกิดขึ้น มโนต้องชนกับธรรมังจึงเกิดวิญญาณขึ้น ดังนั้นจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างนี้ ช่วงลำแสงเป็นมโน ช่วงชนเกิดสีเขียวเป็นวิญญาณ และสีเขียวที่ผูกติดอารมณ์ไปยาวต่อเนื่องเรียกว่าจิต จิตเกิดแล้วจะมีการดับ พอจิตดับแล้วจะเกิดเป็นจิตดวงใหม่ต้องมาเป็นมโนก่อนคือลำแสง แล้วเป็นวิญญาณแล้วเป็นจิต เป็นวงรอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆวงรอบอย่างนี้พระองค์เรียกว่าวัฏฏะ การเวียนวน การวนเกิดวนตายของจิต พระองค์จึงตรัสว่ารัตติยาจะทิวสัสสะจะ อัญญเทวะอัญญังอุปัชติ กลางคืนบ้างกลางวันบ้าง จิตดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับตลอดวันตลอดคืนเลย ดังนั้นจิตมโนวิญญาณเกิดดับตลอดเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม สิ่งที่อาศัยการเกิดขึ้นแล้วปรากฏขึ้นมาโดยอาศัยเหตุ นั้นพระองค์เรียกปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจะแปลว่าเหตุ สมุปปนคือเกิดธรรมคือธรรมะ เหตุเกิดของธรรมธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ไม่มีธรรมะอะไรในโลกเกิดมาลอยๆโดยไม่มีเหตุเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้